สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ วันนี้นะคะวุ้นจะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกับการออกกำลังกายแนวใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ด้วยลีลาความอ่อนช้อยบวกกับความท้าทายนะคะ กับศิลปะกายกรรมบนผืนผ้านั่นเองค่ะ และถ้าพูดถึงศิลปะกายกรรมบนผืนผ้านะคะ ก็ต้องนึกถึงเขาคนนี้เลยค่ะ กับคุณเล้งราชนิกรแก้วดีนะคะ จากเวทีการประกวด Thailand Got Talent นั่นเองนะคะ หลายคนอยากจะเห็นแล้วนะคะว่าศิลปะแบบนี้จะมีความยากง่ายยังไงนะคะ และวันนี้จะมีความพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกับคุณเล้งกันเลยค่ะ
Heart, there's that hotel suite, and you lived there so long. It's kinda strange now you're gone.
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก่งมากเลย
สวัสดีครับ
ปวดแขนไหมคะเนี่ยนิดหน่อย
ไม่ครับใช่ครับชินแล้วครับผม
ชินแล้วเล่นมาบ่อยเลยนะคะนี่ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าศิลปะกายกรรมบนผืนผ้า
ใช่ฮะ ฮะ
ก็คือกายกรรมอยู่ข้างบน
ใช่ครับผม
อธิบายการออกกำลังกายแบบนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ก็ จริงๆแล้วมันเป็นการออกกำลังกายด้วยเป็นการเล่นกายกรรมครับผมใช่
ตอนนี้เป็นครูแล้วแล้วได้ข่าวว่ามีนักแสดงมีดาราหลายคนมาเรียนกับคุณครูด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ฮะครับผม
แล้วก็คือสอนที่นี่เลย
สอนที่นี่เลยครับ
จะมีละครเวที
ถูกครับ
ปลายปีนี้ด้วย
ใช่ฮะเร็วๆนี้ครับผม
เร็วๆนี้เลย โอ้โหต้องรอดูกันนะคะ และได้ข่าวว่าลูกศิษย์เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีมากเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเจอกับเขาใช่ไหมคะคุณครู
ฮะ ใช่ครับผม
โอเค ช่วงนี้ให้ครูพักเหนื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพร้อมกับนักเรียนสุดสวยทั้ง4คนค่ะ
Show you what I found. Has it gone?
ช่วง 108 Variety สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย
In some time this love will end and all will be forgotten. Then yes, someday we will laugh about it.
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ กับคุณเล้งและก็นักเรียนทั้ง 3 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
แต่ละคนนะคะไม่คุ้นกันเลยนี่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คนแรกพี่แคทนั่นเองพี่นุกนะคะ
ครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จ๋า เป็นนักเรียนของครูที่เรียนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใครเรียนก่อนถามก่อน
พี่นุกครับผม
นี่ถามพี่นุกก่อนเลยว่าตอนแรกอะรู้จักศิลปะอันนี้ได้ยังไงคะ
คือจริงๆรู้จักกับครูเล้งมาตั้งแต่ ก่อนที่ครูเล้งจะได้ Thailand Got Talent แล้วค่ะ แต่มาสนิทกันหลังจากที่พอได้ตำแหน่งปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าดังแน่เราเลยตีสนิท <laughs> ไม่ค่ะพอดีพอหลังจากที่ได้ Thailand Got Talent นะคะครูเล้งก็มาเปิดโรงเรียน ตอนที่เริ่มเปิดโรงเรียนเนี่ยก็โทรหากัน
ค่ะ
อยากมาดูโรงเรียนอยากมาพูดคุยตอนแรกไม่ได้กะมาเรียนค่ะ
อ๋อ อยากมาดูเฉย
แล้วก็มาเล่นไปเล่นมาก็อ่ะเรียนดูตั้งใจดู
แล้วถึงวันนี้นานเท่าไหร่แล้วคะ
น่าจะ4 เดือนกว่ากำลังจะเข้า5 เดือนแล้วค่ะ
หูแต่ดูโปรมากเลยอ่ะ
แต่ก็มีช่วงหยุดนะคะช่วงหยุดหลีกทางให้
อ๋อมี
หลีกทางให้พี่แคทมา
มีคู่แข่งมาอีกสองนี้แล้วกับพี่จ๋ากับพี่แคทใครเรียนก่อน
ใช่ค่ะ
พี่
จ๋ามาก่อนแต่ได้เรียนแต่พี่ได้เรียนก่อน
พี่แคท พี่แคทมาก่อนพี่แคทมาก่อน
พี่แคทมาก่อน
อ๋อเหรอ
พี่แคทมาก่อน
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้จะมีโอกาสได้มาเรียนเหมือนกันแต่พอดีว่าพอได้รับตำแหน่งแล้ว
เยอะจังเลยอ่ะ
ต่างคนต่างก็แบบว่าว่างไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างคนต่างก็มีงานก็เลยแบบว่าก็เลยแบบพี่เล็กบุษบาว่าพี่เล็กคะคอนเสิร์ตเนี้ยขอกันแล้วกันอยากเรียนมากแล้วก็อยากเล่นในคอนเสิร์ต
อ๋อยุ่ง ค่ะ อ่า แต่ คุณแม่
มาได้ยังไง
เป็นแต่ตลอด
พี่จ๋าล่ะ
จริงๆแล้ว อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นสิ่งท้าทายเราแล้วเป็นสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้วอะไรเงี้ยจนมา
อ่า คือท้าทาย
ใช่
เรามีท้อบ้างไหมอ่ะเพราะว่าท่าทางจะแบบไม่ง่ายเลยนะสำหรับ
โอ้
ไม่ถึงกระท้อแต่แบบ
กีฬานี้
มันเหนื่อยมากคืออย่างที่บอกว่าออกกำลังกายมาใช้แบบ ใช้ไม่ได้เลยอะ <laughs> ไม่มีผลเพราะว่าร่างกายแบบมันเหมือนเป็นการใช้ร่างกายส่วนใหม่อะไรก็ไม่รู้ปีนก็ไม่ขึ้น
คือใช้กล้ามเนื้อเกือบทุกส่วนเลยปะ
ใช่มันคือแบบมันคือสิ่งใหม่ที่แบบว่า
อืม
อะไรเนี่ยไหนฉันว่าไหนฉันคิดว่าฉันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ได้เลย
ยากจัง เออ แต่ก็ไม่หยุดนะคะ
ก็ไม่หยุดไม่หยุดห้ามหยุดครูบอกห้ามหยุด
ต้องถามคุณเล้งนิดนึงว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างที่เราเห็นก็คือผ้า
โอ้ มีเยอะมากเลยครับ
เยอะมาก
มีผ้ามีเชือกมีเสา มี
มี
กำลังมองว่ามีอะไร
trapeze มีห่วง
มีโซ่ด้วยนะคะ
มี trapeze มีโซ่
ตอนนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ย ถึงระดับที่แสดงได้แล้วเพราะว่ากำลังจะมีละครเวทีลางลิงเข้ามาเกิดขึ้นได้
ครับผม ฮะ
ค่ะ
ยังไงคะสำหรับการแสดงโชว์นี้
เกิดขึ้นได้จาก
ความฝันของเล้ง
ความฝันของเล้งเล้ง
โอ
อยากจะมีโชว์
้ อ่า
แบบเป็นคณะเป็นกลุ่ม
ค่ะ
โชว์กายกรรมอะไรครับผมเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวไปเล่าให้พี่ๆเขาฟัง
อืม
แล้วก็หายไปเลยลืมไปเลยว่าเล่าไปให้ฟังเสร็จแล้วพี่ๆเขาก็รู้จักกันแล้วก็เริ่มคุยกันเจ๊ะเจ๊ะแจ๊ะอะไรครับผม
อืม จะโชว์ไหมจะโชว์ไหม
จะโชว์ไหมจะทำไหมจะทำเมื่อไหร่
มาทวง
ก็เลยมาทวงพี่มาทวงก็เลยเฮ้ยเออทำเลยดีกว่า
พี่แคทเขาเอาไปโชว์แล้วนะ เราต้องทำบ้าง
ใช
อะไรแบบนี้ก็เลยเป็นวรรณคดีออกมา
่ครับ เราได้ แรงบันดาลใจจากตัวละครใน
ค่ะในวรรณคดี
เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยครับผมในผู้หญิงของแต่ละคนเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะมีหน้าที่และก็มีบทบาทแตกต่างกันออกไป
คือจริงๆแล้วเนี่ยสามคนก็จะเล่นเป็นเมียเล้งอะ
อันนี้คือตัว
เป็น
รามเกียรติ์เลยหรือเปล่าคะ
เชื่อตัวหนุมานครับผม
หนุมานนะคะ
หนุมานอ๋อโอ
ใช่
ใช่ครับผม
เค
ด้วยความบังเอิญว่าเรื่องราวของสุพรรณมัจฉาเนี่ยจะ
อืม
คล้ายกับชีวิตจริงของแคทคือมันจะมีความเกี่ยวข้องกับ คุณพ่อแล้วก็มีผู้ชาย
เออ
ผู้ชาย
เข้ามาอะไรอย่างนี้คือมันก็จะ
อ๋อ
ใช่
เลยแบบว่า มันเหมือนเป็นการใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือพยายามที่จะสื่ออารมณ์ของตัวเองออกมาในการแสดงตรงนั้น
คล้ายๆตัวเอง อ๋อ ค่ะ คือเป็นศิลปะที่ใช้ทั้งอารมณ์แล้วก็เรียกได้ว่า
อืม
ใช้อุปกรณ์
ร่างกาย
ใช้อุปกรณ์
ไปด้วยใช
อุปกรณ์และร่าง่กายไปหมดเลยอ่ะพี่นุกบ้างพี่นุกเป็นยังไงคะ
ของนุกเล่นเป็นนางเบญจกายค่ะ
อืม
ก็จะเป็นลูกครึ่ง
ค่ะ
ระหว่างยักษ์กับนางฟ้า
ไม่ใช่ละ เขามีความเป็นยักษ์บ้างไหมคะพี่นุก
โอ้
ไม่น่าเลย
ไม่ได้เลย
ทุกคนแบบเสียงดังกันมาก
ความคล้ายคลึงของพี่นุ้ยนี่คือคล้ายคลึงมากที่จะถอดแบบออกมาได้เลย
ว่า อะไรแบบนี้
คือจริงๆคุณเล้งก็พยายามจะเลือกแต่ละตัวละครแต่ละตัวให้เข้ากับแต่ละคนอะไร
มิกซ์กัน อ๋อ
นิสัยของแต่ละคน
เงี้ยค่ะ
แล้วได้ข่าวมาว่ามีผู้กำกับจากต่างประเทศมาช่วยด้วยนั่นคือใครคะ
ครับผมชื่อคุณเจมส์ฮานาเบ้จาก Cirque du Soleil ครับ
เนี่ย
กับดิสเลง
เซฟ
ยากเชียวก็เป็นกายกรรมที่มีชื่อเสียงมากๆเคยดูด้วยครั้งหนึ่งที่นิวยอร์กนะคะก็สุดยอดมากๆเลยนี่ก็ถือว่าโชคดีเนาะ
ใช่ครับ อืม
ใช
ได้เป็น่ คนระดับโลกมาช่วยกันสอนอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะอยากให้ทุกคนชวนคุณผู้ชมนะคะมาดูความอลังการของตัวเองแต่ว่าความท้าทายของตัวเองที่จะโชว์ในครั้งนี้ด้วยนะคะเริ่มจากพี่แคทก่อนก็ได้
ก็อยากจะให้มาดูกันนะคะจริงๆแล้วนี่คือไปดูกันเป็นครอบครัวก็ได้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุได้หมดเลยอะค่ะก็เป็นครั้งแรกที่มีในเมืองไทยก็ขอมาดูกันแล้วกันนะคะ
อืม
จริงๆแล้วนอกเหนือจากแบบความตื่นเต้นความอลังการหรืออะไรที่มันจะออกมาในโชว์นะคะนุกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเราคือความตั้งใจที่พวกเราใส่ลงไปนะคะแต่ละคน
อ่า
ก็เอาจริงๆว่าก็เริ่มมาจากศูนย์
อ่า
แล้วก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบด้วยความตั้งใจจริงๆนะคะในแต่ละ
อืม
เทคนิคแต่ละ movement แต่ละอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ไปช่วยให้กำลังใจเรานอกเหนือจากเราทั้ง3คนก็ยังมีธัญญาด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าใช่มีพี่ธัญญาด้วยอีกคนนึง
ค่ะ ค่ะซึ่งตั้งใจมาก
พี่ธัญญาตั้งใจมาก
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นครั้งแรกของเวลาเราไปดูโชว์จากกายกรรมของ Cirque du Soleil ไม่ว่าจะไปที่ประเทศไหนเนี่ยมันก็จะเป็นโชว์ของเขาจะเป็นโชว์ของ Cirque du Soleil แต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ เขายอมที่จะมีวรรณเรียกว่าวรรณคดีไทยบวกเข้าไปด้วย
วรรณคดีไทย
แล้วก็มาตั้งกันอยู่ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกที่ตั้งใจทำให้คนไทยดู
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พลาด
ก็เล้งก็อยากให้มาดูนะครับว่า Acrobat เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่มีจำกัดว่าใครเริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆหรือว่า ขีดจำกัดอะไรคือ Acrobat มันคือการหาที่สุดของตัวเอง
อืม
พวกเราเองได้แรงบันดาลใจมาจาก หลายๆที่หลายๆหลายๆอย่างในที่จะมีในโชว์นี้
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะ ทำให้ท่านผู้ชมมีแรงได้รับแรงบันดาลใจจากเราไปเช่นกัน ไม่อยากให้พลาดครับผม
ยังไงไปเป็นกำลังใจให้กับพวกพี่เขาด้วย อย่างที่บอกนะคะว่าทุกคนเนี่ยเขาเริ่มจากศูนย์หมดเลย แต่ตอนที่ไปวันจริงเนี่ยนะคะ จะเต็มร้อยหรือเกินร้อยหรือเปล่าต้องไปให้กำลังใจพวกเขากันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทีมนักแสดงจากลางลิงนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันขอบคุณพี่เล็กพี่แคทพี่นุกพี่จ๋าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ